สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะสำหรับ New Subscribe นะคะ วันนี้วันพุธ ก่อนจะไปทำงาน <laughs> ก็เลยว่างสักสิบนาทีนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ subscribe นะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะกะเขามาบอกว่าดีที่เขามาฟังเหตุให้บ่หลงกลสแกมเมอร์นะคะ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยถามว่าถ้าสมมติว่าเฮาสิคุยกับต่างชาติเนี่ยเฮาสิคุยจั่งใดที่สิบ่เจอสแกมเมอร์นะคะเฮาก็ต้องเบิ่งโปรไฟล์เขาก่อนว่าโปรไฟล์เขาเนี่ยดีเกินไปหรือเปล่านะคะ ดีเกินไปหรือเปล่า และวิธีการพูดจาเนี่ยสิเอ่อค่อนข้างที่สิโอ้อวดสักหน่อยนะคะ และก็สิให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ เว้าคำหวานใส่อะนะ คือแบบหวานโพดหวานโพใช่ไหม แบบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สิเปิดเรื่องด้วยผลประโยชน์แล้วก็เงินนะคะ ส่วนมากสแกมเมอร์มันสิเป็นแบบนี้นะคะ และบัดที่นี้วันพุธสิบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเป็นคนที่เขาหาคู่จริงๆอะนะคะ เขาเจ้าสิเขาเจ้าสิบ่บ่เอ่ยปากเรื่องเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์กับแม่หญิงเอเชีย หรือแม่หญิงคนไทยนะคะ เพราะว่าพวกที่สิจีบแม่หญิงเอเชีย หรือว่ามีอันผู้สาวคนเอเชียเนี่ย เขาเจ้าสิรู้อยู่แล้วนะคะว่าแม่หญิงบ้านเฮาน่ะสิสิมีเงินหน่อยกว่าเขาสินะ ฉะนั้นแม่นหยังที่สิรบกวนให้แม่หญิงต้องเสียเงินหรือเสียผลประโยชน์เนี่ย เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดนะคะ และการในการคุยกันเบื้องต้นเนี่ย เขาเจ้าสิบ่คุยเรื่องเงินเรื่องหยัง เขาเจ้าสิคุยกันเรื่องปกตินะคะ คือเธอเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดงานหยังโน่นนี่นั่นแล้วก็คุยชีวิตประจำวันนะคะ แต่ก็อาจมีเล่าเรื่อง private ส่วนตัวให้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 ฟังบ้างนะคะ แต่ก็บ่ได้ผิดสังเกตถึงขนาดที่ว่า โอ้โห ฉันมีเงินหลายโน่นนี่นั่น อยากมีคนดูแลเงินให้ประมาณนี้นะบ่มีนะคะบ่มีสำหรับคนที่เป็น personally ธรรมดานะคะ บัดที่นี่ถ้าสมมติว่าเฮาที่ที่เฮาคุยกับผู้ผู้ชายต่างชาตินะคะ เขาก็ย้านแม่หญิงที่เป็นสแกมเมอร์คือกัน คือเขาก็ย้านคนที่หลอกเงินเขาคือกันนะคะ พวกนี้ก็สิเบิ่งแม่หญิงคือกันนะคะ ถ้าแม่หญิงคนใดที่ที่ที่เอ่ยปากด้วยผลประโยชน์ออกมา ผู้ชายที่เขามองหาคู่จริง ๆ เขาก็หนีนะคะ เขาก็หนี อย่างเช่นพวกสแกมเมอร์ที่เป็นแม่หญิงเอเชียก็สิประมาณว่าเปิดเรื่องคือคือสแกมเมอร์ที่เป็นฝ่ายชายล่ะค่ะ ก็คือประมาณว่าอ่าเนี่ยฉันเดือดร้อนโน่นนี่นั่นแม่ป่วยรถชนญาติน้องชายอ่ามีปัญหาโน่นนี่นั่น เธอซอยฉันได้บอคือแบบสิขอเงินเขาอะละนะคะ ผู้ชายต่างชาติที่ที่เจอแม่หญิงประเภทนี้ก็หายคือกันนะคะ เขาก็ย่านคือกัน <laughs> เขาก็ย่านคือกันนะคะ ฉะนั้นมันพูดสิบอกว่าถ้าสิคุยกับต่างชาติเนี่ยอย่าคุยคือคนเอเชียคุย อย่าคุยคือแม่หญิงไทยคุยกับผู้บ่าวไทยนะคะ เจ้าจะต้องคุยคือแม่หญิงฝรั่งคุยกับฝรั่ง อันที่ยันคุยแบบสไตล์แม่ญิงไทยคุยกับผู้ชายไทยน่ะฝรั่งหนีนะคะ เขาย่านนะคะเขาย่านนะคะเฮาว่าเฮาเนี่ยสิไปหลอกเงินเขาจังซี่นะนะคะ ก็คือว่าคุยให้มันแฟร์ๆนะคะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยด้วยความที่เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า American share บ่พวกนี้สิบ่เอาเปรียบกันนะคะ พวกนี้สิบ่เอาเปรียบเรื่องเงินเรื่องทองกันอ่าถ้าสมมติว่าพ่อแม่ลูกไปกินข้าวนำกันน่ะถ้าบ่แม่นโอกาสพิเศษพิเศษอีหลีน่ะเขาเจ้าบ่เลี้ยงกันเด้เขาเจ้าสิแชร์กันนะคะ อย่างไปงานวันเกิดเนี่ยบ่แม่นว่าคนที่เป็นเจ้าของวันเกิดเลี้ยงเลี้ยงญาติเลี้ยงหมู่เด้ คือ เขาบอกว่า เนี่ย ฉันสิเรียกอันฉันสิมีปาร์ตี้วันเกิดเด้อ เธอมาเด้อ เธอมาบ่มาเขาก็สิส่งการ์ดเชิญให้นะคะ แล้วก็ต้องตอบรับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นนั่นซีเรียสจริงจังที่เป็นปาร์ตี้เนี่ย เวลาที่เขาส่งการ์ดให้เนี่ย ถ้าคุณบ่มีการตอบรับทางการ์ด แล้วอยู่ดีๆคุณไปก็บ่ได้อีกเด้ เสียมารยาทเพราะว่าที่เขาส่งบัตรเชิญไปแล้วคุณบ่ได้ตอบรับอยู่ดีๆคุณไปจอยปาร์ตี้เขาบ่ได้เด้ คุณคุณจะต้องตอบรับก่อนที่จะถึงวันงาน สามสี่ มื้อจังซี้นะ ถ้าคุณบ่ตอบรับคุณเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายไปจอยเขาบ่ได้นะคะ เสียมารยาทนะคะ คล้ายๆกันนะคะ เวลาที่เขาไปปาร์ตี้กันเนี่ยวันพุธสั่งดื่มวันพุธจ่ายเองเด้ อาหารที่วันพุธกินวันพุธจ่ายเองจ่ายใครจ่ายเรานะคะ แต่ว่าไปจอยกันซื่อไปเฉลิมฉลองกันนะคะ แต่ว่าบ่เอาเปรียบกันบ่แม่นได้ว่าคนที่เป็นเจ้าของวันเกิดแล้วต้องเลี้ยงคนที่มาปาร์ตี้เหล้ายาปลาปิ้งหมดทุกอย่างไม่ใช่นะวัฒนธรรมไม่ใช่นะคะ ของฝรั่งบ่แม่นจั่งซั้นบ่ว่าสิเป็นงานศพ งานแต่งงาน baby shower ทุกอย่างปาร์ตี้เขาสิแชร์กันนะคะ เขาเจ้าสิมีความเป็น equal เป็นหยังจังยกตัวอย่างให้ฟังว่าติว่า เวลาที่เจ้าคุยกับฝรั่งเนี่ย เขาก็สิมีความเป็น sharing กันแบบนี้นะคะ และบัดนี้สมมุติว่าเจ้าเริ่มคุยกับเขา เขาเป็นคนอยากได้ผู้สาวอีหลี เจ้าเริ่มคุยกับเขาเปิดประเด็นด้วยการเงินจั่งซี้ผู้ชายดีๆอยู่ไสเขาก็หนีค่ะ <laughs> ถ้ากลายจากว่าเจ้าคุยกันโน่นนี่นั่นแล้วเจ้าเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันแล้วนะคะ เจ้าไปหากันแล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว และเขาเต็มใจที่สิให้เจ้าหรือว่าเขาอยากให้เจ้าจั่งซี้นะ ก็คือเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันแบบ real personally แล้วจั่งซี้แหมมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าคุยกันออนไลน์ซื่อๆเนี่ยอย่าอย่าอย่าเปิดประเด็นด้วยการสิไปขอเงินเขา หายหมดค่ะ หายหมดที่เว้าให้ฟังอะแหละคือเป็น sharing นะคะบาดที่นี่อ่าสิยกตัวอย่างในเรื่องของความเท่าเทียมกัน หรือว่าความ sharing อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราไปไปผับไปบาร์จั่งซี้หรือว่าไปดื่มกันจั่งซี้ค่ะ บ่แม่นว่าอ่าเฮามันเฮาไปกับผู้ชายแล้วผู้ชายสิจ่ายดื่มให้เฮาเด้ สมมุติเดทกันนะคะ สมมุติเดทกัน อันนี้นะคือตอนนี้มันติดโควิดมันไปหากันบ่ได้อยู่แล้วล่ะนะคะ คือคือคือยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมุติว่าในอนาคตปี สอง ปีข้างหน้าโควิดหายแล้วเขาไปหาเฮาแล้วไปดื่มกันจังซี่นะ คือวัฒนธรรมฝรั่งคือเวลาที่ไปเดทกันน่ะ เขาก็จ่ายไผจ่ายเราเด้ จ่ายใครจ่ายมันนะคะ เจ้าคือเบิ่งว่าในเรื่องของเงินน่ะฝรั่งบ่เอาเปรียบกัน แล้วก็บ่ให้กันซี้ซั้วแล้วก็มีความเป็นเป็นเอ่อเท่าเทียมกันนะคะ แล้วเจ้าคือเบิ่งว่าถ้าสแกมเมอร์ผู้ชายมาคุยกับเจ้า สิมาเอาผลประโยชน์กับเจ้า มันก็ไม่ใช่แล้วให้สังเกตแบบนี้เลยนะคะ คือเขาบ่เอาเปรียบกันเรื่องเงิน และบัดนี้เจ้าคุยกับอ่าผู้ชายฝรั่งที่เขาบ่แม่นสแกมเมอร์เขาเป็นคนธรรมดาที่อยากมีผู้สาว อยู่ดีๆเจ้าไปขอเงินเขาเขาก็หายคือกันนะคะ ก็คือด้วยความด้วยความเท่าเทียมกันหรือความบ่เอาเปรียบกันเรื่องเงินแหละนะคะ คือสมมุติว่าเฮาไปเดทกับผู้ชายนี่บ่แม่นเด้ว่าเขาต้องจ่ายเฮาทุกอย่างนะคะ อันนี้นะแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่แล้วแต่ความเคยชินถ้าผู้ชายคนไหนที่เคยไปเอเชียบาง บางเทื่อเขาเจ้าก็จ่ายให้นะคะ แต่ถ้าผู้ชายคนไหนที่ยังบ่ชินกับวัฒนธรรมที่ต้องจ่ายผู้หญิงทุกอย่างในในเดทแรกนะ คือหมายความว่าเขาก็แชร์กันเด้ เพราะว่าแม่หญิงบ้านเขาที่เขาเดทกันนะเขาแชร์กันค่ะ ไปเดทกันแต่ว่าว่าอ่าวันพุธไปกับผู้สะผู้บ่าวจังซี่แหมวันพุธก็ดื่มจ่ายดื่มเองเด้ ถ้านอกจากว่าสิผลัดกันนะนะคือคือคือหมายความว่าอ่ารอบนี้เขาจ่ายวันพุธรอบหน้าวันพุธจ่ายเขานะคะ เพราะว่าบาร์ที่อยู่เมืองนอกเนี่ยมันสิเป็นบาร์เปิดนะคะ ก็คือสั่งสั่งดื่มหยังก็คือจ่ายเดี๋ยวนั้น แต่บ้านเฮาสิเป็นโต๊ะมันบ่ก็คือก็คืออ่าเอามากินก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลัง แต่ว่าที่เมืองนอกบ่แม่นนะคะ ก็คือว่ากินก่อนเอ่ออ่าจ่ายจ่ายตอนตอนตอนสั่งเลยจังซี้นะ หรือถ้าสมมุติว่าอ่าในกรณีที่เขาไปกันหลาย ๆ คนนะคะเอ่อไปกันหลาย ๆ คนเนี่ย เวลาที่เช็คบิลน่ะเขาเจ้าก็สิแชร์เฉพาะที่ตัวเองกินเด้ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติ ถ้าใครที่มีแฟนต่างชาติแล้วออกไปเดทครั้งแรกแล้ว เขาบ่จ่ายให้ให้ตัวเองออกเงินเองนะก็สิว่า อุ้ยขี้เหนียวนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะ อันนี้มันคือเป็นความเคยชินของเขานะคะ ความเคยชินของเขา แต่ว่าก็มีบางเทื่อคือกันที่ผู้ชายบางคนที่เขาชินกับวัฒนธรรมเอเชียเขาเจ้าสิว่า oh it's okay I will look after this นะ แต่ถ้าเขาบอกว่าคำนี้เขาก็ต้องแชร์เด้นะคะ ถึงมันพูดถึงบอกว่าเวลาที่สิเดทกับต่างชาตินะให้ลืมความเป็นแม่หญิงเอเชียไปนะคะ และก็ผู้ชายฝรั่งเนี่ย ในเรื่องของ good manner look look up to the girl หรือหรือ lady เนี่ย มันก็มี manner เป็นพื้นฐานของมันอยู่แล้วนะคะ ถ้าว่าจะเป็นผู้ชายที่ high class อีหลีหรือว่าคนที่ good manner อีหลีเนี่ย เวลาที่แม่หญิงสินั่งอ่ะเขาสิเลื่อนเก้าอี้ให้ เวลาที่แม่หญิงสิไปอ่าอ่าออกข้างนอกแล้วมันมีประตูเขาสิเปิดประตูให้ถ้าถ้าถ้าแม่เขาเป็นคู่เดทเท่าที่เขา high class นะคะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย อ่าก็สิเป็นกลางๆ แล้วแล้วถ้าแม่นแม่นยิ่งบ่ถือจังซี่นะก็สิบอกว่าโอ้ย it's okay I can help myself จังซี่นะ ให้ให้ลืมให้ลืมอ่า character ของผู้ชายเอเชียไปให้หมดนะคะ ผู้ชายฝรั่งสิบ่เป็นแบบเอเชียสิบ่คือในซีรีส์เกาหลี สิบ่คือในซีรีส์ไทยนะคะ โดยลักษณะอ่าเชื้อชาติของเขานะคะ ผู้ชายฝรั่งสิบ่ attack เจ้า ถ้าเจ้าบ่มีท่าทีที่สิ attack เขาคืนนะคะ วิธีที่สิถามหรือว่าทดสอบแม่ยิ่งว่าถูกใจเขาหรือเปล่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่แบบถ้าถ้าอยู่เมืองนอกหรือว่าเอาไปเดทกันหรือไปเจอกันตามร้านอาหารหรือตามผับตามบาร์นะคะ เช่นเขาสิถามมาถามว่า เออ อันฉันสิซื้อดื่มให้เธอ เธอสนใจบ่สินะ อันนี้คือการการถามความสมัครใจที่สิแบบ เอ้ยมึงมักกูบ่สินะบาดนี้ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ attack เขานะคะเฮาก็สิบอกว่าอ๋อ I'm right thank you สินะก็ก็หมายความว่าแม่หญิงคนนั้นน่ะปฏิเสธเขาก็คือ เขาบ่ได้สนใจในตัวผู้ชายคนนั้นนะสินะบัดนี้ถ้าสมมุติว่ามีมีอันผู้ชายต่างชาติมาดึถามดื่มเจ้า และเจ้าไปเอาของเขาแสดงว่าเจ้า attack เขาเด้ แสดงว่าเจ้า interesting ในตัวเขาเด้สิบ่คือวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยมักหรือบ่มักกูกินหมดของฟรีจังซี่นะไม่ใช่นะคะ วัฒนธรรมฝรั่งเขาสิประมาณนี้ ไปยังจะมาให้ฟังว่าติว่า วันผู้อยากสิย้ำว่าให้มันเป็นจุดสังเกตได้นะ เวลาที่เราคุยกับต่างชาติเนี่ย ถ้าเรารู้จักนิสัยพื้นฐานของเขาหรือวัฒนธรรมของเขาเนี่ย มันก็สิช่วยเราในการวิจารณญาณในการคิดว่า เอ้ย มันมันใช่สแกมเมอร์ไหมหรือ หรือมันเป็นบุคคลธรรมดานะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาเจ้าสิคุยกันธรรมดา เขาเจ้าสิบ่เอาเปรียบเรื่องเงินนะคะ เขาเจ้าสิบ่ถามให้เจ้าเสียเงิน เขาเจ้าสิบ่รบกวนเรื่องเงินเจ้านะคะ เพราะวัฒนธรรมเขาเนี่ยการที่สิมารบกวนเรื่องเงินมันยิ่ง มันเป็นเรื่องเสียมารยาทและก็เป็นแบบถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเจ้าก็สิเอิ้น jerk เลยแหมพวกพวกพวกผู้ชายหน้าตัวเมียจั่งซี้แหมแบบพวก พวก low class อะนะ พวก โอ้ยมันแปลได้หลายอย่างก็คือประมาณนั้นนะคะ สมมุติว่า วันพุธคุยกับผู้บ่าวฝรั่งสิอยู่ดีๆมันเสียมันพุดจ่ายนั่นจ่ายนี่ให้มันจั่งซี้อุ้ย ไม่มีในสังคมฝรั่ง อันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณว่าอ๋อผู้ชายคนนี้คุยกับเฮาในลักษณะ ที่สิให้เฮาเสียเงินเสียหยังที่สิเอาเปรียบเฮาอะนะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์สแกมเมอร์นะคะ แต่เขาคุยกับเฮาได้ปกติธรรมดาบ่เฮ็ดให้เฮาเสียเงินบ่ให้เฮาเสียเปรียบเขาแล้วก็บ่เอาเปรียบเฮาอันนี้คือบุคคลธรรมดาที่เขาอยากมีคู่หรือว่าอาจจะอยากคุยอ่าคลายเหงาหั้นนะประมาณนี้นะคะ และอ่า บาดที่นี้ในเรื่องของการออกออกอ่าค่าเอกสารโน่นนี่นั่นวีซ่าที่แบบก็มีเคสหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเอออยากมาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าเขาติดขัดเรื่องธนาคารในเงิน อยากให้ฝ่ายหญิงออกค่าเอกสารให้ก่อนได้บ่ค่าวีซงวีซ่าโน่นนี่นั่นประมาณเนี้ยนะคะ มันคงอยากสิบอกว่าเมืองไทยน่ะเป็นอ่าก่อนที่จะมีโควิดเด้ออันนี้คือหมายความปกติธรรมดา อยู่เมืองไทยน่ะเปิดรับนักท่องเที่ยว การกลั่นกรองประวัติอาชญากรรมอะอ่อนมากนะคะ เพราะว่าคล้ายๆแบบเปิดเสรีอะนะ คันไผอยากมาเที่ยวบ้านเฮาเที่ยวได้เบิดนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวมาเลยนะคะ และบัดนี้ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย ตัวรัฐบาลเองเนี่ยสิบ่ได้สิของของไทยนะคะ ถ้าต่างชาติสิมาเที่ยวไทยเนี่ย รัฐบาลสิบ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ญิงในเมืองไทยค่ะ รัฐบาลสิเบิ่งคนที่สิมาเที่ยวว่า จะต้องมีเงินขั้นต่ำในบัญชีเท่าใดบ่ได้เกี่ยวกันกับฝ่ายหญิงเลยค่ะ ในการที่สิเข้าไทย เขารัฐบาลเขาบ่ได้เบิ่งเฮาว่าเฮาเป็นผู้สาวมันเฮาเป็นหมู่มันหยังเขาบ่ได้สนใจเฮาเขาสนใจโตคนที่เขามาเที่ยวว่า มีเอกสารครบไหมมีเงินจักบาทนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ดีๆสิเขามาเที่ยวเมืองไทยให้มายิ่งจ่ายค่าเอกสารให้มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเฮาสิไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย คือวันพุธเนี่ยถามวันพุธสิมาออสเตรเลียเนี่ยอ่าด้วยความที่ประเทศไทยเนี่ยเขาเขาอ่าเขาก็สิตรวจสอบโอ้พูดอธิบายบ่ถูกหมายหมายความว่าด้วยความที่คนเอเชียเขามาเมืองผิดกฎหมายบ้านเขาหลายเพื่อสิมาเฮ็ดงานน่ะนะบัดที่นี้สมมุติว่าผู้สิมาเที่ยวออสเตรเลียเนี่ยรัฐบาลสิจ้องวันพุธเป็นพิเศษ เขาย่านเขามาแล้วบ่ออกนะคะ เขาย่านเขามาแล้วบ่ออกพอมาหางานทำแต่ถ้าฝรั่งเขาบ้านเฮาแล้วบ่ออก มันหน่อยมากเพราะว่าเขาก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานบ้านเขามาเฮ็ดงานบ้านเฮามันสิได้เงินจ้างค่าจ้างสักเท่าใดแล้วมันล่ะแต่ถ้าคนเอเชียเขามาเฮ็ดออสเตรเลียเนี่ยอ่ามันก็สิมีโอกาสที่เฮาอยากมาลักลีเฮ็ดงานน่ะนะถามวันผู้สิมาเที่ยวออสเตรเลียเนี่ย เขาเจ้าก็สิถามว่าสิมาพักอยู่ไสมีเงินในบัญชีเท่าใดบาดที่นี่ถ้าแม่นวันพุธขอมาด้วยตัวเอง ขอมาด้วยตัวเองนะคะเขาเจ้าสิเบิ่งบัญชีในมันเงินในวันพุธว่ามีจักแสนที่สิมาสองอาทิตย์เนี่ย เขาก็สิคำนวณรายจ่ายเลยว่าค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานที่ประเทศเขาเท่าใดมีเงินอยู่สามแสนสิอยู่พออยู่บ่สองอาทิตย์ประมาณนี้นะแต่ถ้าวันพุธสิมาหาไผสักคนหนึ่งนะคะ หรือมีคนเขียนจดหมายเชิญวันพุธให้มาเที่ยวออสเตรเลีย รัฐบาลสิพุ่งเป้าไปที่คนที่เขียนจดหมายเชิญในแบบนี้ก็คือโตสปอนเซอร์ ว่ามึงสิเอาอีนีมาน่ะ มึงมีเงินดูแลเขาอยู่บ่ในรอบสามเดือน มันสิแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยถามเมืองนอกสิเขามาเที่ยวบ้านเฮารัฐบาลบ่ได้พุ่งเป้าที่เฮาค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองเสรี แต่ถ้าเฮาสิไปเที่ยวประเทศนอกเนี่ย เขาก็สิพุ่งเป้าไปทางโตสปอนเซอร์ หรือแม้แต่วีซ่าแต่งงานวีซ่าคู่หมั้น โตผู้ชายหรือว่าคนที่เป็นสปอนเซอร์น่ะรัฐบาลสิพุ่งเป้าว่าสิเอาแม่ญิงฟาจาก overseas มาเนี่ย เขามีเงินดูแลแม่ญิงได้ในรอบสามเดือนหรือเปล่าประมาณนี้นะนะนะคะ ฉะนั้นถามมันบอกว่าให้ในเรื่องเอกสารออกค่าเอกสารให้นะคะ หรือว่าส่งจดหมายเชิญไปบอกกองทัพ ไปบอกบริษัท ไปบอกหัวหน้าเพื่อสิ get ฮอลิดง holiday สิมาเที่ยวเมืองไทยนะ bullshit ค่ะ มันตอแหลมันขี้ตั๋วรัฐบาลไทยบ่ได้สนค่ะ บ้านเฮาบ่ได้สน ว่าโตแม่ญิงไทยน่ะเป็นจังไดบริษัทเขาก็บ่ได้สนนำว่าผู้สาวมึงอยู่เมืองไทยแล้วผู้สาวมึงอยากไป holiday เป็นหยัง เพราะว่ามันฟรีวีซ่าค่ะ open วีซ่าประเทศเฮานั่น และการที่บริษัทเมืองนอกหรือว่ากองท่งกองทัพที่มันอ้างอะนะ สิขอพักร้อน สิขอ holiday บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นค่ะ โดยปกติแล้วสิเกี่ยวกับพนักงานของเขา อย่างผัวมันพูดอยากให้มัน holiday นี่เป็นเมียแต่งงานกันมานี่เขียนจดหมายไปให้บริษัทเขาก็สิทิ้งลงถังขยะเพราะมันเกี่ยวหยังกับมึงมึงเป็นพนักงานบริษัทกู <laughs> คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝ่ายหญิงค่ะ สิพักร้อนฮอลิดง holiday ไปเที่ยวอย่างนั้นบ่ได้เกี่ยวหยังกับฝ่ายหญิง เกี่ยวกับมันโดยเฉพาะนะคะ อย่างหลอดสิไป holiday นี่มันเกี่ยวหยังกับวันพุธเอาวันพุธบ่ได้เฮ็ดงานบริษัทมันเนาะนะคะสแกมเมอร์บางคนก็อ้างว่า เธอจะต้องเฮ็ดจดหมายเชิญเพื่อที่ฉันจะได้ holiday ไป หรือว่าส่งจดหมายไปให้อันกองทัพเพื่อฉันจะได้ขอพักร้อนนำเจ้านงเจ้านายมัน bullshit ค่ะ เมืองนอกไผเฮ็ดกัน <laughs> มันนี่วันพุธสิบอกว่าด้วยความเป็น private ส่วนตัวของบริษัทห้างร้านกองทัพหรือบริษัทต่างๆนะคะ สมมุติว่ามีเรื่องเรื่องความลับสาความลับของบุคคลภายนอกนั่นเด้อวันพุธสิว่าให้ฟัง ถ้าสมมุติว่ามีคนนอกมาขอเบอร์โทรของวันพุธเนี่ย ที่เป็นในบริษัทมาขอเบอร์โทรพนักงานในบริษัทเนี่ย วันพุธบ่มีสิทธิ์ให้เด้ สมมติว่ามีคนมาขอเบอร์โทรอันอันหมู่ที่เฮ็ดงานนำกัน แล้ววันพุธเอาเบอร์โทร private number เนี่ยให้ลูกค้านะคะ เขาไล่วันพุธออกนะ และเจ้าเป็นไผจังสิขอจดหมายไปยืไปขอให้เขา get holiday นะแหมมันเป็นไปบ่ได้ในในกฎระเบียบบทบาทวัฒนธรรมหรือความเป็นส่วนตัวของบริษัทห้างร้านมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันตั๋วนะคะ มันตั๋วมันตั๋วนะคะ อันนี้มาว่าให้สั้นๆให้ฟังนะคะ อันนี้ก็คือตอบรวมๆที่ที่มีคนคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อนเอาละเดี๋ยวพูดไปเหตุงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ